สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นแลงของวันที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะมื้อเข้าพรรษาพี่น้องมื้อนี้เป็นแลงของวันที่หนึ่งเดือนมกราเอ้ยนั่นเดือนสิงหาคมค่ะ เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นอันมื้อแรกแหกหมาเนาะพี่น้องวันที่หนึ่งค่ะ เข้าพรรษาของชาวพุทธเฮาพี่น้อง วันที่หนึ่งเลยค่ะ วันนี้มาเริ่มต้น เริ่มต้นเดือนค่ะ เริ่มต้นเดือนที่สวยงามกับเย็นๆของวันที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาพบมาพ้อคือเก่าพี่น้องกับแม่น้ำฝนค่ะ แม่น้ำฝนพากินพาแซบทางช่อง YouTube แล้วก็น้ำฝนไม้เก่าทางช่อง Facebook เรียวเฮาเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามนะพี่น้องเด้อมื้อนี้แม่น้ำฝนมีเมนูมาเสนอค่ะตำแตงตำแตงใส่ตีนไก่เด้อค่ะเด้อพร้อมด้วยลิ้นงัวค่ะ พร้อมด้วยลิ้นวัวแล้วก็ผักผักพายพี่น้องผักพายน้อยค่ะตำแตงใส่ตีนไก่พร้อมกับลิ้นงัวค่ะต้มลิ้นงัวพี่น้องโอ้ยเกือบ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  <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วพี่น้องเกือบแล้วเกือบบ่ได้กินแล้วลิ้นงัวใหญ่ๆพี่น้องลงจากเตาห่อนๆเลยค่ะเกือบพี่น้องเกือบเกือบบ่ได้กินเห็นบ่ล่ะมัวแต่เว้าหลายเกือบคว่ำเอาอย่าเว้าโดนพี่น้องก็สั่นเกือบบ่ได้กินบางหันนะกินซะก่อนสั่นมันสิบ่ได้กินมาพี่น้องมาพาพี่พาน้องมากินเนาะค่ะเนาะตำบักแตงค่ะตำบักแตงท่านได้โซ่ตำบักแตงพี่น้องอยู่ตำแตงค่ะตำแตงใส่ตีนค่ะใส่ตีนไก่พี่น้องผักพายน้อยพี่น้องเอ้ยผักพายน้อยเก็บมาแต่นาค่ะเก็บมาแต่นาพร้อมกับลิ้นงัวนี่ล่ะต้มลิ้นงัวออกจากเตาใหม่ๆพี่น้องเอ้ยฮ้อนๆอายทวนๆอยู่เอาลุยกันพี่น้องลุยหันเกือบคว่ำเกือบคว่ำโดยเชฟผู้เก่าเด้อพี่น้องเด้อเชฟผู้เก่าค่ะเชฟแม่น้ำฝนกระทะหัวคือเก่าพี่น้องเฮ็ดเองแซ่บเองค่ะเฮ็ดเองแซ่บเองสโลแกนเดิมค่ะเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองค่ะพี่น้องกินพระเอกเข้าก่อนหั่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะสิคาคอความอีกซะเนาะตำบักแตงข่อยลิ้นงัวพี่น้องเปื่อยดีปานหยังค่ะต้มไว้ตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย โดยเชฟดังพี่น้อง แม่น้ำฝน แม่น้ำฝนพากินพาแซ่บคือเก่าค่ะ โดยเชฟดัง ทำเองกินเองแซ่บเสยเลยพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีๆ วันหยุดพี่น้องวันหยุด บรรยากาศวันหยุดดีๆ เปิดเดือนแรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะ วันเข้าพรรษา รดน้ำมันก่อน วันหยุดของทุกๆคนนะเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าอันวันหยุดของทุก ของอันหลายๆคนเด้วันหยุดของทุกๆคนค่ะ หอมบักนาวสดอยู่ห้วนหวนๆอยู่ หอมตำดังตึงๆพี่น้องบักนาวสด ดินงัว หลักฐานยังยังอยู่พี่น้องห่างยังยังอยู่ปิดออกเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนแต่กับตำบักแตงดีๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า กินไปกินมาเหงื่อแตกเลยพี่น้อง เหงื่อไหลซิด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  ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ ผักพายน้อยก็ได้มาจากนาพี่น้องเมื่อบ้านเนี่ยผักพายน้อยมาเก็บมาแต่นาพุ่นละพี่น้องเลย ของดีบ้านเฮาเป็นแนวนี้ล่ะพี่น้องกัดเมื่อหน้าได้กินผักกินหญ้าโลด เก็บมาแต่ทุ่งนาพี่น้องเลย อากาศร้อนๆมื้อนี้พี่น้อง ครึ้มอยู่พี่น้องตอนร้อนมื้อนี้มันเอา ครึ้มแต่ว่าเอาเด้อพี่น้องเด้อ ทำท่าฝนสิตกคือเก่าล่ะค่ะแต่ว่ามันเอาแห้งหลาย ยามมื้อแลงตกซุมื้ออโลด กินไปก็เหื่อย่อยยำยางพี่น้องเอ้ย กินไปเหื่อย่อยไป มื้อนี้บ่ได้บรรยากาศอันป่าหญ้าเด้พี่น้องฝนตกหลายมันจื้น ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้บรรยากาศป่าหญ้ามาให้เบิ่งค่ะมื้อนี้ เอาบรรยากาศหลังคอกงัวล่ะพี่น้องเอ้ย ป่าหญ้าไปบ่ได้ฝนตก ฝนตกคุมื้อพี่น้องจื้นจื้อเบิด ไปบ่ได้ เอาหม้องนี้ล่ะเอาคอกงัวคือเก่า แต่ว่าสร้างบ่ทันได้สีหญ้าดอกพี่น้องเอ้ยมื้อแลงพุ่นล่ะเพิ่นจั่งสิสีหญ้ามันทันฮอดเวลาเพิ่นเพิ่นกำลังไปหาหญ้าอยู่ค่ะตอนนี้ งัวก็นอนเว้นอยู่ค่ะ ตอนนี้งัวยังนอนเว้นอยู่ท่านหอดเวลาเพิ่นมากินหญ้า จักหน่อยพุ่นล่ะพี่น้อง เปื่อยดีดีเด้อพี่น้องเอ้ยตีนไก่ก็ได้ ต้มมาแต่มื้อเช้าพุ่น เอาพี่น้องเอ้ยอายเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ ผู้เพิ่นทายให้ก็ยืนแนมกลืนน้ำลายเอือกเอือกอยู่ อยากอายเพิ่นพี่น้อง ความแซ่บความนัวบ่ต้องห่วงตีนไก่ยั่วๆลิ้นงัวใหญ่ๆเดี๋ยวสิไปกินต่อจักหน่อยอยากอายเพิ่นเพิ่นแนมหลาย คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะเด้อ คันมากก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ค่ะ แม่น้ำฝนพากินพาแซ่บทางช่อง YouTube แล้วก็น้ำฝนใหม่เก่า ทางช่อง Facebook พี่น้องเด้อเขาไปเบิ่งให้นำเด้อพี่น้องเด้อฝากนำแน่ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวอายเพิ่นพี่น้องเพิ่นแนมโดนล่ะ เอาไว้ทำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะขอตัวไปกินอีกก่อนฝากไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อจบไปก่อนมื้อนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ พอกันไหมมื้อหน้าพี่น้องบ๊ายบายจ้า